นิทานไทย
การเดินทางไม่สิ้นสุด ชีวิตมันคือการเดินทาง ชีวิตมันเริ่มจากก้าวก้าวเดียว แล้วก็ก้าวเป็นไมล์อารมณ์เป็นพันๆหมื่นหมื่นก้าวมีขึ้นมีลง มีสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่เราควรจะรู้สึกขอบคุณในช่วงเวลาต่างๆของชีวิต และเมื่อเราได้เจอกับเส้นทางการเดินทางแสนวิเศษ เราส่วนใหญ่ดื่มด่ำมีความสุข เพราะเราเอาแต่หมกมุ่นกับอุปสรรค และเลือกที่จะทำสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ส่วนมาก ที่เราบอกว่าไว้ทีหลัง มันมักจะสายเกินไป
โอ้ เขาเหลือเวลาไม่มากแล้วเอาเพนิซิลลินให้เขาแล้วก็เช็คทุกครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ คุณหมอ ฮัลโหล ริชาร์ด ริชาร์ด ลืมตาขึ้น
เออเออฮะ เออฉัน ฉัน ฉันรู้จักนายฉัน ฉันเคยเห็นนายมาก่อน
ฉันเป็นนายตอนเด็กๆไง ตอนที่นายห้าขวบ
เออ
อย่ากลัวเลย ฉันมาเพื่อพานายออกเดินทาง
เดินเดินทางเหรอ
แววตาของริชาร์ดช็อกทันที แล้วน้ำตาเขาก็เริ่มไหล
นั่นนั่นแม่ฉันแม่ดูอายุน้อยมาก ฉันลืมเลยว่าแม่เคยสวยแค่ไหนและนั่นนั่นตัวฉัน
ตอนนั้นมีเสียงเคาะประตู กำลังไป นั่นเจ้าของบ้าน
ผมมาเก็บค่าเช่าบ้านนะครับนี่ก็สามเดือนแล้วนะ
รอเวลาอีกหน่อยนะคะ ฉัน
อืมไม่ ขอค่าเช่าแล้วก็รีบออกไปจากบ้านฉันเลยนี่ไม่ใช่การกุศลนะ
ขอละค่ะ ขอละ อีกไม่กี่วันนะคะ ฉันจะหามาให้
ไม่ไม่ก็คือไม่ ออกไปออกไปเลย
<laughs> แต่ ฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ฉันไม่สนออกไป แม่ แม่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงผม แล้วก็เจออะไรมากมาย โอ้แม่ แม่ ฮะ
ไหนมา ฉันจะพานายไปดูอะไรหน่อย
เออนาย นายโตขึ้นเลย
ใช่ มากับฉัน ริชาร์ดเจอตัวเองในสวนสาธารณะ
เออฉัน ฉันรู้จักที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะฉันกำลังเล่นบาสนี่นะ ว้าวดูฉันสิอายุยังน้อยมีพลัง มีชีวิตชีวา
ริชาร์ดยืนตรงนั้นมองตัวเองตอนเก้าขวบแล้วร้องไห้ตอนที่เขาพยายามจะชูตบอล ทำแบบนี้ต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
โอ้ไม่ เขาร้องไห้ต้องมีคนไปบอกเขาสิมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆสิ่งดีๆกำลังรอเขา แต่ ฉัน ฉันเสียใจที่ไม่ได้เล่นบาสต่อทั้งที่ฉันชอบนะ เฮ้ย
มา มากับฉันจะพาไปดูอะไรอีก
อะไรอะ โอ้ว้าวมหาลัยของฉันเหรอโอ้นั่นตัวฉันนี่ฉันเออฉันฉันกับเพื่อน โอ้ย ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันผ่านมานานแล้วแต่ก็ยังเหมือนแค่เมื่อวานเอง นายจะต้องคุยกับเธอนะวันนี้ นายจะต้องสารภาพความในใจ อ๋อเออไม่รู้สิแบบว่า ไปเลยเพื่อน นั่นเดบบี้โอ้พระเจ้าฉันลืมเธอไปเลย
ริชาร์ดมองตัวเองตอนอายุสิบแปดขวบจีบเดบบี้แต่มันล้มเหลว
โอ้ริชาร์ด เขาน่าจะเสียใจมากขอโทษทีนะฉันจำความเจ็บปวดไม่ได้แต่ฉันรู้ว่ามีสิ่งดีๆรออยู่ แต่ฉันเสียใจที่ไม่ได้บอกเดบบี้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เธอไม่เห็นจำเป็นต้องว่าฉันอย่างนั้นเลยฉันก็แค่สารภาพรักนะ มามาไปกันต่อเถอะครับ โอเค โอเค
เย้
เออยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะ
โอ้ยโลกมันแปลกนะเนี่ย ไม่กี่ปีก่อนฉันร้องไห้เพื่อเดบบี้แต่ตอนนี้ฉันกำลังแต่งงานกับเอไลซา
เย้ยินดีด้วยจ้าโอ้โชคดีนะ
ยินดีด้วย โอ้ฉันจำความรู้สึกนี้ได้ มันเติมเต็ม ดูฉันสิดูเรามีความสุขมากเลยแน่นอน ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าเธอจะท้องไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอ้ไม่นะ ไม่ เสียใจด้วยนะครับ โอ้วันนั้นเราเสียใจเอไลซ่ากับฉันเสียใจขณะที่เอไลซ่าเสียใจ ฉันกลับโฟกัสผิดที่ โถ่คุณควรจะระวังมากกว่านี้
ฉัน
ผมไม่อยากจะฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันไม่น่าทำอย่างนั้น ฉันเสียใจ ที่ไม่ได้มีลูกแต่ว่า เมื่อมองกลับไปเราก็สามารถรับเด็กมาเลี้ยงแทนได้นี่ ไหนมาเดินหน้ากันต่อดีกว่านะโอ้นายนาย เราทุกคนคือนายริชาร์ดทั้งหมดเลย
ริชาร์ดพบตัวเองตอนอายุห้าสิบใกล้ๆบ้านคนชรา
ขอโทษด้วยนะครับแม่ ผมก็หวังว่าจะมีทางอื่นนะครับ
ขอละแม่ไม่อยากจะอยู่นี่เลย แม่อยากจะอยู่กับลูกแม่สัญญาว่าจะไม่สร้างปัญหา
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับแม่แม่ก็รู้ว่าเอไลซ่ากับผมเนี่ยงานยุ่งแค่ไหน ไม่มีใครดูแลแม่เลย แล้วคนที่นี่ก็ดีมากนะครับ ดีจริงๆครับพวกเขาเนี่ยจะดูแลแม่อย่างดี แม่ต้องมีความสุขแน่นอน
โถลูกแม่ไม่มีความสุขถ้าไม่มีลูกแต่ถ้าลูกต้องการแบบนั้นก็ได้ ความสุขของลูกมีความหมายทุกอย่างสำหรับแม่เลยล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่นะฉันทำอะไรลงไปแม่ฉันคนที่ให้กำเนิดฉันคนที่ลำบากเพื่อให้ฉันมีชีวิตที่ดีฉันกลับส่งแม่ไปบ้านพักคนชราเออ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  เออนี่เป็นความเสียใจที่สุดในชีวิตฉันฉันไม่ควรทำแบบนั้นผมขอโทษครับแม่ผมขอโทษ มามาเรายังต้องมีที่ไปอีกนะ ขอโทษด้วยนะครับ เธอเสียชีวิตแล้วครับ โอ้โห เอไลซ่า โอ้ชีวิตฉันเอาแต่โทษเอไลซ่าว่ามีลูกไม่ได้ฉันเสียใจที่ไม่ได้บอกว่าที่เธอแท้งเธอไม่ได้ผิดฉันไม่ได้บอกว่าฉันรักเธอแค่ไหนเป็นครั้งสุดท้ายนะ โอ้นายนาย ฉันเบื่อแล้วที่จะพานายท่องเวลา ได้เวลากลับแล้วริชาร์ด
เมื่อริชาร์ดตื่นขึ้นมาเขาร้องไห้หนักมากทั้งชีวิตของเขาเขาทำผิดและเพิ่งจะเห็นมัน
ฉันทำอะไรลงไปฉันรู้สึกแต่ความเสียใจ ฉันอยากจะแก้ไขแต่ว่ามันสายไปแล้ว ยังไม่สายไปนายยังมีเวลาแก้กรรมของนายนะ ในเวลานี้นายทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากได้นะริชาร์ด หมายความว่ายังไง ความร่ำรวยของนายเงินทองนายนายจะทิ้งเอาไว้ให้ใครล่ะฮะให้ญาติเหรอ นายเอามันไปใช้ในสิ่งที่ดีทำกรรมดีสิ เอามันไปบริจาค บ้านเด็กกำพร้า เอามันไปใช้เลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อให้มีชีวิตที่ดีและวันหนึ่งริชาร์ดคนถัดไปจะได้ไม่ลงเอยแบบนายที่มีแต่ความเสียใจ
และในตอนนั้นแววตาริชาร์ดเป็นประกายเขาเข้าใจว่าตอนนั้นสติเขากำลังจะบอกอะไร แล้วไงต่อนะเหรอตอนนั้นริชาร์ดคุยกับหมอให้หมอเรียกทนายมา
ผมอยากจะเขียนพินัยกรรมเป็นคำขอสุดท้าย
ริชาร์ดอธิบายว่าเขาต้องการอะไรหลังจากเขาตายและพินัยกรรมเขาก็เกิดขึ้นเขามีแต่น้ำตาแห่งความสุขและเซ็นพินัยกรรมตอนนั้นเลย
ขอบคุณ ไม่ไม่ขอบคุณครับคุณจิตใจดีมากเลยคุณจะทิ้งทุกอย่างเพื่อให้เด็กๆในบ้านเด็กกำพร้าได้มีชีวิตที่ดีขึ้นผมเคารพคุณนะครับ ขอให้พระเจ้าเมตตาคุณ
หลังจากนั้นทนายก็ออกไป น้ำตาก็เอ่อล้นที่ตาริชาร์ดเขามองไปทางขวาของเขาที่สติของเขาแล้วยิ้ม
ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นมากทำไมฉันไม่ทำแบบนี้นะ การแก้การทำชั่วนะ ก็เพราะว่านายนะเอาแต่มีความสุขจนหลงระเริงยังไงเล่า โอ้โหใช่ถูกขอบคุณตอนนี้ฉันรู้สึกเบาจากข้างในเลยดี งั้นก็ บินไปกันเลย
และตอนนั้นคลื่นหัวใจของเขาก็นิ่งทันที หมอกับพยาบาลรีบเข้ามา แต่เขาจากไปแล้ว ริชาร์ดได้กลับไปหาแม่กับภรรยาของเขา เราบอกได้ว่าพวกเขามีความสุขกันมากแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็หันหลังแล้วเดินจากไป แต่มันไม่ใช่จุดจบของพวกเขาเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไม่สิ้นสุด